สวัสดีครับ อยู่กับผม BallKung หนึ่งสี่สามนะครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศสักหน่อยนะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศ วันนี้อยู่กับเกม อาร์ โอ วี นะ เปลี่ยนบรรยากาศสักหน่อยวันนี้ เอ่อ วันนี้เกม อาร์ โอ วี มี skin เนี่ยครับ Dimension Breaker ของไอรินะ เออ Dimension Breaker ของไอริ ซึ่งผมก็อยากจะได้เก็บไว้ในครอบครองนะ เออ ก็เลยมาสุ่ม skin ไอริกันสักหน่อย เออ เปลี่ยนจาก เปลี่ยนบรรยากาศเล็กน้อยนะ เออ ลองดูลองดูนะ อยากได้เก็บไว้ คือไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้โชว์เกลือกันขนาดไหนนะ <laughs> วันนี้ได้โชว์เกลือแน่นอน ขอให้ไม่เกลือตอนนี้มีอยู่ ห้าพันแปดร้อย คูปองนะ พอเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ พอเปล่าไม่รู้ คือมันให้สุ่มจนกว่าจะได้เหรอ อ๋อ คืออะไรอ่ะ อ๋อ เราสามารถเอาที่อ่า สุ่มมาแล้วเอาที่แรกฟรีมากดสุ่มได้อีก อ๋อ โอเค มาครับมา จัดกันเลย จัดกันเลย อย่าเสียเวลา จัดไป ไม่ต้องแสดง ไม่ต้องยืดเยื้อ ไม่ต้องยืดเยื้อ โอเค คือแบบนี้คือไม่ได้นะ แบบนี้คือไม่ได้นะ ครับ โอเค โอเค สุ่มไปก่อนนะ ถ้าสุ่มแล้วปุ๊บเนี่ยแลกของฟรีใช่ปะ เรากดแลกมันสามารถ อ๋อ อ๋อ โอเค แลกเก้าชิ้น อ๋อ เราสะสมไอ้พวกนี้ไปแลกเป็นจำนวนการส่งแบบฟรีได้อีกครั้งนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันสินะ ว่าจะคุ้มไหม เดี๋ยวลองไป อีกสิบ จัดไปสิหนุ่ม มีการันตีด้วยนะ โอ้โห ใช้ได้ ใช้ได้อยู่ มีการันตีนะครับ อีก ยี่สิบเก้า ครั้งเราจะได้การ์ดใบแรกนะ เออ เราจะได้การ์ดใบแรก อ๋อ กดไปก่อนเลย อย่าไปคิดเยอะ การ การันตีชัวร์ โอ้แม่งการันตีชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีแน่ๆ อีกทีดิ เอ้ย มันจะ มัน <laughs> โอเค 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 เก้าครั้ง ได้สิบครั้งเนาะ อ่ะ เก้าครั้ง เราจะเอาแค่เก้าครั้งนะ โอเค ยังไงวะเนี่ย แลกยี่สิบสี่ชิ้นเพื่อไปแปด เลขสองชิ้นเพื่อเล่นฟรีเก้าครั้ง เนี่ยเหรอ แล้วก็ เล่นฟรีเก้าครั้งเนี่ยเหรอ เออผม โอเคนะ มันการันตีนะ พอครบการันตีมันจะได้การ์ดเอการ์ดไอการ์ดอะไรเนี่ย การ์ด Airi Dimension ใช่ไหม ถ้าเราต้องมาสุ่มอีกที ว่ามันจะได้ skin หรือว่าได้ของ รอบนอกอีกทีหนึ่งนะ ผมว่าแม่งก็ต้องได้ของอย่างอื่นอยู่แล้วอะ <laughs> เห็นปะ เออ เนี่ย เราต้องเราเนี่ย เราต้องเก็บการ์ดเพื่อมาแลกของพวกนี้ให้ครบอะผมว่ายังไงก็ โอ้ไม่อยากการันตีเลยว่ะเพื่อน เอ๊ะแย่งหลัง เหมาวะเนี่ยเราเนี่ย เหมาวะเนี่ยโอ้โห ผมว่าแม่ง ช้าละ ช้าละ <laughs> ช้าละ ช้าละอ๋อ โอเค คือเขาจะไม่มาก่อนการันตีเลยหรือไงวะ โอ้ my god <laughs> โอ้ โอ้ โอ้โหนะเออ การันตีนะครับรอบต่อไปได้การันตีนะได้มาอีกหนึ่งนะ ผมว่าแม่งชัดและเหมาชัวร์สภาพนี้ โอ้โห ไม่ มันจะมีอยู่จริงไหมแบบกดปุ๊บออกปั๊บอะไรเงี้ยมีไหม โอ้โห นะ ตามสภาพนะครับ <laughs> ตามสภาพนะดูเอาเลยตามสภาพ โอเค ไปไปไป ยิ้มหวาน โอ้โห ยิ้มหวานไปเลย ไอ้เหี้ยมันจะพอป่าวะคูปองเนี่ย ยี่สิบครั้งนะครับ โอ้โห มันไม่มีการออกก่อนการันตีจริงนะการันตีอีกสิบครั้งไปเราก็กลับไปแลกต่อ แลกได้สิบครั้งพอดี โอ้โห ยืนยัน แล้วสิ่งสิ่งนั้นก็คือ โอ้ my god โอเค โอเค <laughs> ไปไปไปกันต่อไม่ให้เสียเวลา อือหือนะ ผมว่าแม่ง การันตีว่ะ การันตีเท่านั้นอ่ะ อีกสามสิบครั้ง ไม่น่ามีออกก่อนการันตีนะ โอ้โห ยี่สิบ เออ ยี่สิบครั้ง กดไป มีไหม ไม่มีนะ ไม่มี <laughs> ไม่มีนะ ไม่มี โอเคครับ แล้วกดแลกฟรีมา ฮ่า <laughs> เออ โอเค <laughs> เหมาครับ เหมา กด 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 เย้ พอเปล่าวะ โอเค เดี๋ยวนะ อ่า สุ่มก่อน แลก แลกคูปอง โอเค โอเค โอ้โห สวยสดงดงาม สวยสดงดงาม อยู่ไหนอ่ะ เอ้า อยู่ไหนอ่ะ
主人に気に入られ、
โอ้โห
賃金をもらえるといいのだが。
เป็นไง เย้ สวยจ้า ก็คิดเอาละกันครับว่า เกลือหรือเปล่านะ เกลือหรือเปล่านะ เอ้ย หรือว่าเราทำผิดพลาดไปวะ โอ้โห คุณพระคุณเจ้าอย่างสวย เนี่ย เป็นไง สวยจัด นี่ ได้กรอบรูปด้วย โอ้โห แล้วก็อะไรอีกมากมายนะเนี่ย คืออะไรอ่ะ เขาคืออะไรมั่งอ่ะ อุ้ย จริงๆเรา อุ้ย จริงๆเราทำผิดนะเนี่ย เรา เรา เราควรได้ เราควรเสียน้อยกว่านี้นะ ผมพลาดไปสิบครั้งนะ ผมกดพลาดไปสิบครั้งนะ จริงๆควรจะเหลือเยอะกว่านี้ น่าจะเหลือประมาณ แปดร้อยอ่ะ เออ ผมพลาดไปนะเนี่ย โอ้พลาดไปเยอะพลาดไปเยอะเลย จริงๆคนเหลือเยอะวันนี้ผม เล่นพลาดไปไม่ได้เอาตรงนี้มาแลกจนหมด นะยังเหลือให้แลกได้อีกเอามาสุ่มฟรีได้อีกนะก็ ถ้าใครจะกดสุ่ม skin ก็กดแลกกดแลก กดแลกดีๆนะครับอย่ามาพลาดแบบผมนะ น่าจะได้ถูกกว่านี้น่าจะถูกกว่านี้อันนี้ผมพลาดนะ เออเลยได้แพงเลยได้แพงไปหน่อย อืม เป็นไง ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาเป็น อาร์ วี กันบ้างนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย